สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเล่นสวีทสองบาทนะคะ เป็นเกมที่ไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่านะคะ แต่ว่า คือมันใช้ bet ต่ำมากๆของสวีทนะคะ วันนี้เราจะลองกันที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ คือมีสองบาทเนี่ยเล่นได้เลย มา ดูกัน เริ่มเลยนะคะ ไม่รอช้า รู้สึกว่าสวีทตัวนี้จะอยู่ที่โจ๊กเกอร์ตระกูลสวีทเหมือนกันเล่นเหมือนสวีทโบนันซ่าเป๊ะ แต่ว่ามีแค่สองบาทเท่านั้น มาดูกันเลย อันนี้ซื้อ future ไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันมี future แถมให้ คือถ้าเราหมุนไปเนี่ย ได้ลูกอมสี่ลูกก็จะได้ future เหมือนกัน ได้ได้สิบรอบ free spin เหมือนกัน องุ่นมาแล้วค่ะ แปดลูกขึ้นไปเหมือนกันที่แตกนะคะ มาค่ะ กล้วยก็มาแล้วนะ มันแบบออกแนวผสมผสานนะคะ ว่าเอาสวีทวินเทอร์กับ โบนันซ่า สวีทโบนันซ่าเอ็กซ์มามาผสมกันนะคะ ก็เป็นสวีทเอ้ย พูดผิดว่ะ เอาสวีทโบนันซ่ากับโบนันซ่าเอ็กซ์มามาผสมกันเป็นสวีทวินเทอร์และเล่นด้วย bet ที่ต่ำๆสองบาทเท่านั้นเองมาดูกันเลย อันนี้มีทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทนะ เล่นให้ดูเนี่ย ไอ้ลูกเหลืองๆเนี่ย ลูกอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันราคามันแพงอะ่ะ นี่คือเล่นให้ดูนะคะ อ่ะ ได้ไหม โอ้ ได้มาสี่ลูกจริงๆด้วย ได้มาสี่ลูกจริงๆด้วยค่ะ โอ้ โอ้โห ได้มาร้อยสิบบาทนะคะ <laughs> เฮ้ยแกมันก็ไม่น่าเกลียดนะ ได้มาร้อยสิบบาท รอบก็ยังไม่หมดนะคะ มาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆ เล่นถูกอะแต่ว่าได้จริง เออ ก็ได้ราคาตามถูกนะ ถ้าสมมติว่า เราเราเล่นรอบแพงเราก็จะได้แพงนะคะ เราเล่นรอบถูกก็ได้ถูก อ๋อตัวคูณมาแล้ว ตัวคูณมาแล้วค่ะ ได้เพิ่มมาอีกยี่สิบหกบาท คือได้ครึ่ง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 เลยทีเดียว เมื่อกี้ไม่แตกแต่ว่าตัวคูณตกลงมา หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท สิบรอบจัดไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท ปุ๊บหมุนไปค่ะ นี่เลยคือเกม สวีตวินเทอร์ อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะคะ มาดูกันต่อ คือถ้าเราใจร้อนอะเราเล่นสองบาทไม่ได้หรอก เราต้องใจเย็นๆ แต่ถ้าเราอยากได้แบบ ที่มันผลตอบแทนสูงอะเราก็ต้องเพิ่ม bet ขึ้นไปได้นะคะ ไม่เคยเล่น bet สูงสุดสักทีเลย อย่างน้อยก็กลางๆ ห้าสิบบาท อะไรประมาณนี้ ค่อนข้างช้านะ <laughs> โอ้ได้มาสวยค่ะ ค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ มันเป็นเกมแบบน่ารักน่ารัก คือเล่นได้หมดอะนั่งอยู่เฉยๆ เบื่อเบื่อก็เล่นได้ แล้วมันก็ใช้แบบ คือมันมันใช้ทุนไม่สูงอะแล้วก็ถ้าเราแบบโชคดีวันไหนเราโชคดีเราก็จะได้เยอะมากนะคะ เกมนี้มันแก้เบื่อได้นะคะ แก้เบื่อแก้เซ็งไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะ ถ้าโชคมาดวงดีได้เป็นหมื่นนะ นี่เลย นี่คือ สวีตวินเทอร์ สองบาทเท่านั้น ปรับได้นะคะ ตรงลบบวก แล้วก็กดไป รอบนี้ขอแปดบาทปะเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เจ็ด เฮ้ย นี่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 แปดสิบบาท ไอตัวนี้ได้เยอะ บอกแล้วว่ามันได้เยอะ ไอตัวเหลืองๆอ่ะ มันเป็นมะนาวหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าได้เยอะมาก
Cool.
กล้วยก็ได้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้ได้เยอะ มันน่าจะเปลี่ยนไอ้นี่ให้เรา เปลี่ยนไอ้ที่ตกให้เราอ่ะ โอ้โห สิบสอง ดอกนี้เท่าไหร่ จัดไปเท่าไหร่ จัดไปเท่าไหร่ แหม รอบนี้ไม่แตกนะ อืม ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดานะคะ สองร้อยกว่าบาทแล้วได้ครึ่งหนึ่ง อ่ะ นี่คือเกม สวีตวินเทอร์ ที่ใช้ทุนน้อยมากๆในการเล่นแค่สองบาทเท่านั้น ใครที่อยากจะทดลองด้วยตัวเองนะคะ เรามีทางเข้าให้สำหรับทุกๆคนที่อยากจะลองอยากจะรู้ด้วยตัวเองนะ หรือว่าอยากสัมผัสว่าเฮ้ยเวลามันแตกมันแตกไงก็ตามกันเข้ามาได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรอบจ้า บ๊ายบาย